สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากแบรนด์ Tissot นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ เป็น TISSOT Gentleman Iceblue นะครับผม สี Iceblue นะครับ ก็คือเป็น สีที่มาแรงจริงๆนะครับสำหรับสำหรับของทางแบรนด์ Tissot นะครับ ก็ อันนี้คือจะขายดีจากจากตัว พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ พี อาร์ เอ็กซ์ นี่คือ Iceblue เนี่ย ของขาดนะครับ เป็น ตัวที่ลูกค้าเล่นกันเยอะมากๆนะครับ กระแสตอบรับดีมากนะครับผม แล้วก็ทาง Tissot นะครับ ก็คือ ทำหน้าตัว Iceblue เนี่ยนะครับ ก็คือทำมา ใส่ตัว คอลเลคชันอื่นบ้างนะครับ เป็น Gentleman นะครับผม ก็อันนี้หน้าปัดมันก็จะเป็น หน้าปัดแบบ sunray นะครับ เรียบๆนะครับ หน้าปัดเรียบๆนะครับ แล้วก็ลงเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู detail นะครับ เบื้องต้นกันนะครับ อันนี้ก็หน้าปัดเป็นสี Iceblue นะครับ สวยนะฮะ แล้วก็ขอบตัวเรือนนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับกับตัว Gentleman ที่เป็นเครื่อง Powermatic แปดสิบ นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นของ Collection Gentleman นะฮะ ก็จะเป็นนาฬิกา ไปแนวแบบทางเดรสนะครับ เป็นเดรสเลยนะครับผม นะครับ ก็มีขัดด้านสลับเงานะครับ ตรงข้อกลางก็จะเป็นเงานะฮะ ครับ ตัวบานพับก็ปีกผีเสื้อนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม สายก็ เป็น Easy Click นะครับ กดเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ข้างหลังก็จะโชว์เครื่องแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคหน้าปัดนะครับผม หน้าปัดนะครับก็อยู่ที่ขนาด สี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็ ความหนาตัวเรือนนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า มิลนะครับ น้ำหนักที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กรัมนะครับ หูสาย ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับ เป็น Easy Click กดเปลี่ยนได้ง่ายนะครับผม กระจก sapphire นะครับ กระจก sapphire ป้องกันแสงสะท้อนทั้งสองด้านนะครับ ตัดแสงนะฮะ กันน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมเป็นเครื่อง Powermatic นะครับ ซิลิเซียมนะครับ ก็ทาง Tissot ก็จะใช้ชื่อแร่ตัวซิลิคอนว่าเป็นซิลิเซียมนะครับ อันนี้ก็ กันสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็สำรองพลังงาน แปดสิบ ชั่วโมงนะครับผม รับประกันอยู่ที่ สอง ปีนะครับ โอเคครับ ก็มาอยู่บนข้อมือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมือผมอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนนะครับ หรือว่า หก นิ้วนะครับ หรือว่าข้อมือ หก นิ้วนะฮะ กับหน้าปัด สี่สิบ มิล Gentleman นะครับ สี่สิบ มิล Gentleman จริงๆ Gentleman นะครับ เป็น เป็นนาฬิกาที่ไซส์ สี่สิบ ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าข้อมือเล็กกว่านี้นะครับ ก็อาจจะมีผลในเรื่องความกลางของของสายนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ต้องลองมา มาทาบดูนะครับ ใครที่แบบข้อมือเล็กกว่า หก นิ้วนะครับ ก็แนะนำให้มาลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าสายสเตนเลสมันก็อาจจะเป็นแบบ สายที่มันมีลักมีอะไรที่แบบ ดูกลางนิดนึงนะครับ เนี่ยต้องมาลองดู แต่ว่าผมก็ใส่พอดีนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้กลางอะไรมาก โอเค มาดูวิธีการตั้งนะครับผม วิธีการตั้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบนิยมแบบดึงออกมาตั้งได้เลยนะครับ step แรกก็จะเป็นวันที่นะครับ ดึงออกมาสุดก็คือจะเป็นการตั้งเวลานะครับ โอเค ดึงออกมาสุดนะครับ แล้วก็หมุนเข็มชั่วโมงข้ามสิบสองนะครับ ถ้าวันที่ไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าเป็นเที่ยงวันนะครับ แล้วก็เราก็ หมุนเข็มมา ตรงเวลาที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนิดนึงนะครับ หมุนขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนวันที่นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปสุด หมุนขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นลานสำรองพลังงานนะครับ โอเค ก็สายก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบ กดเปลี่ยนนะครับ easy click นะฮะ เดี๋ยวนี้นะครับ นาฬิการุ่นใหม่ๆก็จะเป็น easy click เกือบหมดแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ในการเปลี่ยนสายต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูราคานะครับ Gentleman Iceblue นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคานะครับผม ราคาเขาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็ถ้าใดอยากทราบโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับผม มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบเดทแบบ เดทจัดๆเลยนะครับ เป็นเดทแบบ เดทจัดๆเดทที่ไซส์แบบไซส์เดทเลยครับ ไซส์สิบ สี่สิบมิลนี่คือไซส์นาฬิกาเดทเลยครับผม เขาหน้าตาออกแบบหรูหรานะครับ สวยงามนะฮะ ก็น่าจะถูกใจหลายๆท่านที่ชอบนาฬิกาหน้าปัดโทนอ่อนๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวพบกันต่อในคลิปหน้านะครับ